สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สับขาหลอก พร้อมที่จะสับหลอกกันแล้วอยู่ที่ท่านจะเชื่อ หรือไม่เชื่อ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ทำให้เราได้รู้จักคนที่เราชื่นชอบดารานักแสดงนักร้องพิธีกรใดๆก็ตามว่าอุ้ยอ๋อเขามีกิจกรรมนี้ด้วยคนนี้ชอบอันนี้ชอบกิจกรรมนั้น
ใช่ ผ่านคนที่มีความสัมพันธ์กับเขา
ใช่
นะเลย
วันนี้เราก็เช่นเดิมเหมือนสัปดาห์ที่แล้วครับ
ครับ
จะเป็นสามหนุ่มหนึ่งสาวหรือสองหนุ่มสองสาวดี
อ่าเอาเป็นสามหนุ่มหนึ่งสาวแล้วกันอีกหนุ่มหนึ่งเขายังลังเลอยู่เดี๋ยวต้องถามเขาเรื่องนี้
เหมือนเดิม ถามเขาดูนะ
เออเดี๋ยวต้องถามเขา
ไปพบกันเลยครับบุ๊คโกะหลิวจิมและเสนาหอยครับ
เสนาหอยครับ สวัสดีครับ
เอ๊สวัสดีครับหอย
สวัสดีทุกท่านด้วยสวัสดีทุกท่านด้วยนะน้องหอยน้องจิ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
มนะฮะ น้องหลิวแล้วก็บุ๊คโกะ
บุ๊คโกะที่อยากมีเมีย
เฮ้ยบุ๊คโกะนี่ดูดีแล้วอะตอนนี้
ไม่บุ๊คโกะ
หล่อ อะ
ว้ายตายแล้ว
มันจะไม่
สวยขึ้นสวยขึ้นอย่าใช้คำว่าหล่อ
บอกสวยได้ไงก็เขาลงกันว่าบุ๊คโกะจะมีเมีย
หนูมาตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
หนูยังมีผัวค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ
เนี่ยอะไร
นี่ นี่บุ๊คโกะเหรอ
บุ๊คโกะฮะ
มองไกลๆนึกว่ามายากลฟิลิป
นั่นเขาเก่าแล้วเธอแล้วแบบเธอขายอาหารส่งอาหารเสริมอะไรใดๆเปล่า
ใช่เป็น
ใช่ไหม
ผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักเลยค่ะก็เลยจะต้องแบบว่าสุขภาพต้องดีด้วยนอกจากกินผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วนะคะยังมีอาหารคลีนของเขาด้วยเห็นไหมคะ
อ่ามีหน้า จ้า อาหารคลีนนี่เขาขายทำอาหารคลีนอยู่ยังทำอยู่นะ
ชม
ยังทำอยู่ครับ
อา อาหารเสริมอาหารกินอาหารหมา
นี่ทำอาหารคลีนนี่ทำอาหารคลีน
ใช่ครับอาหารคลีนครับ
อ่าที่เขา แบบว่าเพื่อสุขภาพ
Healthy Meal Thailand ใช่ครับ
โอเควันนี้เดี๋ยวเราคุยกันกันจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ฟังเรื่องราวของน้องๆทั้งสี่คนแหละ
ใช่อ้าวเชิญสามท่านนั่งที่ครับ
ไปนั่งไปนั่งครับผม
มา
พี่บุ๊คโกะคนแรกนะพี่บุ๊คโกะใช่ไหม
คนแรกของบุ๊คโกะเอง
แน่นอนบุ๊คโกะต้องมีเรื่องมาเล่าแน่ๆเพราะว่าเขาเปลี่ยนไปในทางที่แบบโอ้โหดูดีเลยอ่ะ
ดูดีเลยดูดีอ่ะ
ค่ะ
พูดจริงถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวย
โอ้หลูอยากเป็นผู้หญิงมากกว่า
บุ๊คโกะ เป็นผู้หญิงก็สวยถือว่าสวยนะจริงๆตอนนี้
ใช่
แต่บุ๊คโกะโอเคดูดีเอ้ยงานละงานอะงานตอนนี้มีเยอะไหม
ตอนนี้ก็ยังจัดแฉแต่เช้าเหมือนเดิมจันทร์อังคารแล้วก็มีแฉกลางคืนสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งแล้วก็ถ่ายละคร
ค่ะ
ย้ายที่ทำงานเยอะนะ
หลายจ็อบหลาย
เยอะเยอะ
เราเนี่ยขับรถเองไหม
จ็อบ
ขับรถเองค่ะใช่
ขับรถเองถ้ามันรถติดติดทำไง
ต้องใช้บริการมอเตอร์ไซค์
เด้อ
มีปัญหาไหมถามจริง
มันมีปัญหาตรงที่ว่า ถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอะ
จ้ะ
แล้วไอ้โชคไม่ดีมันก็ดังแกลบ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 
เนี่ยไงเนี่ย
แล้วช่วงฝนตกอะไม่มีใครรับหนูเลย
นี่ไง เพราะ
เขาบอกว่าน้องไปเรียกคันหลังคันหลังเขาบ่ายเบี่ยงไปคันนู้นคันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
เขากลัวรถเขากระดก
แล้วพยายามจะบอกว่าพี่หนูจ่ายให้สองเท่าก็ได้เออเขาบอกว่าไม่คุ้มของพี่เลย
แล้วไงแล้วเขา
ผมจะบอกว่าในที่สุดเขาก็เจอเนื้อคู่ที่เป็นมอเตอร์ไซค์คู่ใจเขา
อ๋อเหรอ
เป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่หน้าคอนโดผู้จัดการคือจริงๆแล้ว
รับไป
เออ
เราไม่ได้มีวินประจำแต่ว่าผู้จัดการเป็นคนวางแผนว่าถ้าเราวิ่งงานอย่างเงี้ยเราขับรถไม่ทันเราต้องสละรถเพราะผู้จัดการขับรถเป็นอยู่แล้ว
จ้ะ
แต่ก็ต้องมีวินที่เราไว้ใจได้เพราะบางทีเนี่ยบุ๊คโกะไม่ได้แค่
ถ้าเป็นคนประจำซะมันปลอดภัยมันสบายใจ
ใช่ และที่สำคัญคือบุ๊คโกะไม่ได้ใช้แค่ให้เขาไปส่งคือบางทีเอาเอาเช็คเข้าด้วย
อ่า
ไปเอาเสื้อผ้าให้ด้วย
อ่า
ขับรถตู้ให้ไปต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช้คนนี้เลย
คนเดียว
เดี๋ยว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 โอเคเป็นวินมอไซค์
ครับ
ค่ะ
อ่ะไปเอาเช็คเข้าให้อันนี้
ครับ
ค่ะ
ไว้ใจกัน
โอเค
ครับ
ไปเอาเสื้อผ้าให้อันนี้เข้าใจไปขับรถตู้
ครับ เขาขับรถตู้ได้ไง ก็คือวันนั้นไม่ต้องทำงานขับรถตู้ให้บุ๊คโกะ
ใช่ ก็คือ
ตกลงเอาไงแน่ชีวิตผม
คือเราพยายามหาคนที่หลากหลายอย่างเงี้ยมานานแล้วจน
เอาเหรอ
ขับมอเตอร์ไซค์ได้
จนเราเจอใช่
ขับรถตู้ได้ไง
แต่ว่าเราไม่ได้มีมอเตอร์ไซค์ของเรานะมอเตอร์ไซค์เขาแต่ว่าเรามีรถตู้
เออเออ
อ่า
ของเราเราก็ไม่อยากจะไปจ้างรถตู้เป็นวันๆก็คือจ้างมอเตอร์ไซค์จ้างแหละมาขับรถตู้เราเราก็ให้เงินเป็นวันๆแทน
เรียกเขาว่าอะไร
พี่หมี
อ๋อเขาชื่อจริงชื่อพี่หมีหรือว่าคุณเรียกเขาว่าพี่หมี
เขาชื่อเล่นว่าพี่หมีแต่ตัวเขาก็หมีหมีเหมือนกัน
อ๋อ มอ
ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็
มอเตอร์ไซค์มันจะพอเหรอถ้าชื่อพี่พี่หมีแล้วตัวเป็นหมีเนี่ยทาง
ให้เจ้าตัวเล่าเลย
เออโอเค
เชิญพบกับพี่หมีของบุ๊คโกะครับ
เชิญ แล้วก็ เลือกว่าชอบแนวนี้ใช่ไหมใช่ไหมอยากได้เป็นผัวป่ะอยากได้เป็นผัว
คือต่อ คือ ไม่ อยากได้แค่ชั่วคราวเฉย
เนี่ย ถามเองวินอยู่ซอยไหนนี่
อยู่ตรงข้ามคอนโดของ
กองข้างคอนโดเหรอ
ผู้จัดการลีโอครับผม
ลีโอคือผู้จัดการบุ๊คโกะ
อ๋อชื่อลีโอถามจริงตั้งแต่เขาซ้อนมอเตอร์ไซค์เรานะช่วงล่างพังไปกี่ชุดแล้ว
ไม่ไม่พัง
ไม่พังเหรอ
ไม่พังครับผม
ไม่ต้องเสริมเลย
ไม่ต้องเสิร์ฟครับ
พูดดีๆพี่หมี
รถไม่เป็นไรหรอ
โอเครับได้ว่างั้นเถอะอืมเขาเคยลวนลามอะไรเราไหมมีไหม
ไม่ไม่ไม่เคยครับ
ไม่มีนะ
คุณหมีซ้อนเวลาซ้อนกอดเอวไหมกอด
เวลาเวลาเวลาจะซ้อนเนี่ยก็ซ้อนปกติจับอย่างนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันต้องเบรกๆแบบพี่พี่หมีขอโทษนะก็จะแบบกอดเขาอย่างนี้
อืม อื ม
บุ๊กบุ๊กก็
แต่ จ๋า
เคยเข้าวินไหม
ได้ อะไรอะไร หมายความว่าจะซ้อนต้องเข้าไปที่วินหรือเขามารับ
เออ
อ่า เวลาจะไปต้องไปที่วินหรือให้เขามารับ
เขามารับไม่เคยเข้าวินสักทีให้เขามารับตลอดที่คอนโดพี่ลีโอ
อ่า อ๋อ ถ้าถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่แบบเขานัดเป็นเวลาไหม
เป็นครับผม
นัดเป็นเวลาว่างั้นเถอะเช่นแบบสิบโมงเราต้องไป
ก็ไปก่อนราวๆสักสิบห้านาทีอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะพี่เคยไปสายไหม
ไม่เคยครับ
สมมุติว่าสมมติว่าไปรับเขาเสร็จปุ๊บต้องไปอีกที่หนึ่งพี่ต้องกะเวลาล่วงหน้าไหม
กะเวลาครับ
ส่วนใหญ่ไปที่ไหน
แกมมี่ฮะไปห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ย
อ๋อ ไปห้างด้วยเหรอ
ครับผม
ทำงานอีเวนต์ไงฮะ
อ๋ออ๋อ
ครับผม
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาใช้คุณนี่แบบว่าเขาเรียกอะไรนอกเหนือจากวินมอเตอร์ไซค์นะ
ขับรถตู้
ครับ
ขับรถตู้ด้วยเหรอ
ขับด้วยครับ
ต้องไปค้างคืนไหม
ค้างคืนครับผม
ต้องต้องบอกเมียว่าอะไรหรือบวกบอกผัว
บอกเมียค่ะป๋า
บอกเมียครับผม
เมียมีเมีย
ครับผม
มีเมียนะเออแล้วบอกเมียว่าอะไร
ครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวไปส่งปุ๊โกะต่างจังหวัดอาจจะนอนค้างคืนสักสองสามวันนี้ครับ
อืม
เมียหึงไหมเมีย
เมียผมไม่ว่าไม่ไม่
เมียเมียสงสัยไหมเมียสงสัยไหม
พี่
ไม่ไม่สงสัยครับเพราะว่าเป็นเรื่องงานอยู่แล้วครับไม่ว่าอะไรครับ
อ๋อเคยไหมมีแบบว่าเราจะไปค้างที่ไหนแล้วอ้างบุ๊คโกะมีไหม
เชื่อไหมว่าไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มี
เออเดี๋ยวค่อยไปถามหรือจะถามอะไรหรือจะถามอะไร
หรือจะถามว่าล่าสุดอะพี่ไปส่งพี่บุ๊คโกะที่ไหนขับรถตู้ไปอะค่ะ
อ๋ออยู่ เอ่อบ้านโป่งครับ
อ๋อบ้านโป่ง
ครับผม
บ้านโป่ง
ความประทับใจอะกับบุ๊คโกะ
ทำงานกับเขาดียังไงคุณบุ๊คโกะ
ก็ ถ้าไปใกล้ๆใช่ไหม
ฮะ
สี่สิบบาทสามสิบบาทเป็นราคามาตรฐาน standard ใช่ไหมครับเขาก็จะให้มาร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออจ้ะ แล้วขนาดนั้นเลยโอ้โหเปเปเลยยา
ไม่เคยงกไม่เคยงก
เวลาไป
ด
ต่างจังหีวัดได้ไงครับ
เออเขาให้ตังค์เท่าไหร่ต่างจังหวัด
ก็
ก็ให้เท่าเดิมอ่ะ
วัน
ไม่ไม่ ไอ้ด้าไอ้เนี่ย
วันนั้นวันนั้นขับมาหาดใหญ่ให้ตั้งสองร้อย
ไม่ไม่ฟังเขาดิไม่ไม่ใช่ไหมนี่
วันละพันครับผม
วันละพัน
วันละพัน
อ๋อวันละพันนะเว้ย
วันละพัน
เออ
ครับผม
คนอื่นเขาได้พันห้าได้วันละพันเลยเหรอ
เอาละครับที่คุณเห็นคนนี้
ค่ะ
เรื่องที่เล่ามาทั้งหมด
พี่หมี
เขาคือพี่หมี ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งคุณบุ๊คโกะ จริงหรือสับขาหลอกครับ
คนนี้นะคนนี้นะ
ตอบ
สับขาหลอกหมดเลย สับขาหลอกหมดเลย
พร้อมใจกันเลยเว้ย
ทำไมอ่ะ
พร้อมใจกัน
ทำไมอ่ะทำไมเอาถามเหตุผลเลยพี่
เหตุผลเหตุผล
หนูรู้สึกว่าพี่เขาตอบดูจริงไปอ่ะ
อ๋อ
เอา
ดูจริงไปอ่ะดูแบบดูเตรียมไม่คือมันดูเตรียมดูแบบ
จริงไปจริงไปเอาจริงไปไม่ดีเหรอ
ดูจริงไปอ่ะ
อ๋อดูเตรียมจริงไปแล้วก็เลย
แล้วเวลาเขาตอบเขาจะแบบจับมือตัวเองแล้วแบบ
ทำไมจะให้มือเขาอยู่อย่างนี้
คือแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันต้อง
คือมันเหมือนว่ากำลังคุมตัวเองอยู่อ่ะเพื่อแบบว่าไม่ให้ตอบผิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเกรง
อ่า อ่าเกรงเกรง โอเคชนะหอย
ผมว่ามันไม่มีทางอยู่แล้วที่เขาจะเป็นตัวจริงคุณสังเกตดีๆไหมครับว่าคุณบุ๊คโกะพยายามจะเรียก
ทำไม เรื่องอะไรฮะ
พยายามจะเหมือนจะพยายามสนิทอยู่ตลอดเวลาเลย
พยายามสนิทไป
พยายามสนิทพี่หมีอย่างง้นพี่หมีอย่างนี้พี่หมีอย่างนั้น
อันนี้ไม่น่าเชื่อ
เขาสนิทกันได้ยังไงโดยที่เขาไม่สบตากันเลยสังเกตในตาจะลอยๆเหมือนแบบเมายากันยุงตลอด
อ๋อ โอ เข้าใจคุณจิม
ครับ ผมก็
เหตุผล
ก็ผมว่าก็ดูเนียนดีนะฮะแต่ว่า
อ้าวแล้วทำไมคุณ
ไม่แต่ว่าผมมามาสะดุดเรื่องค่ารถนะฮะ
อ่า
ผมว่ามันไม่ใช่พันหนึ่งอะแล้วผมว่าบุ๊คโกะเขาน่าจะ ให้มากกว่านั้นนะคือดูเขาเขาเขาแฟร์ๆอยู่แล้วไม่ใช่พันหนึ่ง
ดุบุ๊คโกะไม่น่าจะให้พี่หมีนะถ้าไปต่างจังหวัดไม่น่าจะให้ค่าตัวแค่พันเดียว
ใช่เพราะมันก็มีราคา
อย่างบุ๊คโกะน่าจะให้สองพันสามพันทิปหนักๆไปเลย
สามพัน
มากกว่านั้นนะถ้าดูจากจากที่เวลา
ต่อวันนะ
ต่อวันนะฮะเพราะเขานั่งใกล้ๆให้ให้ร้อยสองร้อยเลยนี่ไปกัน
ใช่บุ๊คโกะไปงานต่างจังหวัดก็รับ สองพันห้าร้อย เอง อันนี้นะตอบเหมือนกัน
ไม่รู้ไม่รู้
อ่า
ฟังได้ฟังหนึ่งมีใครโดนแน่นอนคุณบุ๊คโกะ
ละ
คนนี้คือพี่หมีวินมอเตอร์ไซค์เจ้าประจำของคุณบุ๊คโกะ จริงหรือสับขาหลอกครับ ตอบว่า
สับขาหลอกค่ะ
สับ
ไอ้น้องมันตื่นเต้น
โอ้
ผมบอก
ยตายแล้ว
เขาทำดีแล้วนะ
ผม ผมบอกไม่เนียนก็สังเกตดิ
เขาตื่นเต้น แต่ตอบดีนะ
เออเออผมผมใช่ครับผม
มีหอยบอกคนเดียวเท่านั้นนะว่าเฮ้ยพี่เขาแบบว่าดูล็อกแรกแบบดูไม่น่าใช่แต่อีกสองคนนี้บอกว่าพี่เขาจริงไปต้องมาเลย
ใช่คนสองคนนี้เขาอาจจะไม่เคยโดนหลอกผมผมมาโดนหลอกมาทั้งชีวิต
อ่า เนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เป็นไรเราโอเคแล้ว
ตกลงพี่สับขาหลอก
ครับผม
พี่เป็นใครที่ไหนอะไรยังไงชื่ออะไรเนี่ยคุณอะไร
ชื่อรัติชัยพรหมสวัสดิ์ครับอยู่เอ่อรับเหมาก่อสร้างครับผม
รับเหมา
รับเหมาก่อสร้าง
รับเหมาก่อสร้างเป็นผู้รับเหมาหรือเป็นช่าง
ทำงานช่วยกับพี่เขยครับ
เจ้าของเองเลยว่างั้นหุ้นกับพี่เขยเปิด
ช่วยกับพี่เขยทำ
รับเหมา
ครับผม
เวลาเขาใส่เครื่องแบบวินมอไซค์เนี่ย
ทำไมฮะ
ถ้าถือไม้กวาดนี่ผมว่าเขากวาดถนนเลยนะครับ
เหมือนมากครับโอเควันนี้ถือว่ามาสับขาหลอกนะขอบพระคุณมากครับมาร่วมรายการกับเราขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
มาสับขาหลอกครับ ขอบคุณมากครับ ไปพบกับพี่หมีครับ
ไหน พี่เมย์พี่เมย์
นี่ที่ดูดีๆเวลาเขาใส่เครื่องแบบนี้เหมือนคนขับมอเตอร์ไซค์
ผมเชื่อแล้วไม่ใช่พันหนึ่งคุณดูสร้อยคอเขาดิ
อืม
โอ้โห
ลูกพี่มีคำถามหนึ่งที่คาใจกันอยู่จิมเขาอยากรู้ว่าเวลาไปต่างจังหวัดนะ
โอ้โห
ครับ
ไปต่างจังหวัดพี่ขับรถตู้ให้เขาบุ๊คโกะให้เท่าไหร่
ค่ะ
วันละพันครับ
วันละพันเห็นเปล่าวันละ
ก็วันละพัน
อ้าวเขาตอบถูกแล้วไอ้บ้า
พัน เอ อ
ไม่คือผมจินตนาการไป
ไม่แสดงว่าพี่เขาถามมาไงเขาตอบถูกใช่ไหม
แต่ทิปต่างหากครับ
ทิปต่างหากให้วันละพันแต่ทิปสิบยี่สิบก็ว่ากันไป
น้อยไป
พี่มีเมียไหม
มีครับ
มีแล้วนะลูกมีไหมมีไหมที่แบบว่าไม่ได้ไปหรอกแต่บอกว่าเอาบุ๊คโกะมาอ้าง
บางครั้งครับ
โอ้
กูให้อย่างนี้พี่เขาก็ต้องเล่น แล้วมีให้ไปอ้อมเพื่อซื้อขนมอะไรด้วยเหรอ
มีครับผม
ไปไหนที่นั่นตอนนั้นไปไหน
ไปนครสวรรค์ไป
ไปนครสวรรค์
ซื้อไอ้
โมจิ
จิ
อยากกินโมจิมันมีโมจิพรีเมียมที่จะมีไข่แดงทั้งลูกเลย ถ้าเกิดครึ่งลูกเล็กๆเราก็ไม่กินเราบอกว่าเนี่ยอร่อยมากแล้วในเมืองไม่มีเลยทุกสาขาแล้วแบบว่าพี่หมีเราต้องขับสวนขึ้นไปทางไปเชียงใหม่อีกยี่สิบกิโลเองขับไปหน่อยซื้อโมจิเนี่ย
เดี๋ยวนะใช้คำว่าอีกยี่สิบโลเอง
ตอนแรกจะไม่กินแล้วทะเลาะกับผู้จัดการคือผู้จัดการบอกอยากจะกินอีนี่บอกว่ามันไกลไปเปล่าทะเลาะไปทะเลาะมาพี่หมีขับไปพาไปอีกประมาณโลนึงถึงแล้ว พี่หมีผิดทางบุ๊คบอกว่า
เพราะมันไม่ถึงนาที
เขาบอกมันไม่มันไม่ใช่พี่พี่หมีไปผิดทาง
ใช่
ขับไปใหม่กลับทางเดิมพอกลับทางเดิมคนถามคนคนที่อยู่ใครคะอ๋อก็คือทางที่จะถึงอีกโลแล้วขับกลับไปอีกรอบอีกยี่สิบโล
ถามจริงโกรธไหมโกรธไหม
สี่เที่ยวเลยนะพี่
พี่ดูหน้าเดี๋ยว
พี่ดูหน้าดิพี่ดูหน้าดิโกรธไหม
เขาอยู่นี่ ขับขึ้นไปสิบเก้าโล
ใช่
เฮ้ยหลงทางกลับ
กลับมาใหม่กลับไปที่เดิม
มาถามไอ้นี่ไอ้นี่บอกถูกแล้วไปอีกยี่สิบ
ไม่พอ
กลับอีกยี่สิบ
ระหว่างที่แบบว่าขับขึ้นไปปุ๊บแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะเครียดก็เลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนก็ได้ ก็เลยแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
โอ้ยนี่กินตลอด
พอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วทำไม
ไปไง
ลืมกระเป๋าตังค์
ที่
กองละครก็ขับไปเอากระเป๋าตังค์ที่กองละครก่อน
โอ้โหพี่
แต่เขาไม่บ่นจริงๆดีตรงนี้แหละ
พี่หมีไม่ต้องพูดใช้ยิงเอา
เราก็ทำเต็มที่นะเขาจ้างเราไปแล้วนะว่างั้นเถอะโอเคนะพี่วันนี้ต้องขอขอบคุณมากมาร่วมรายการกับเรานะคุณเอกราชชัยชนะพี่หมีนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ
คนเดียวเลย
เออ
ดูมือจะสั่นดิเดี๋ยวมัน
เกรงใจมัน
โอ้ยมาขนาดนี้
นิ่งๆนะนิ่งๆ
มาขนาดนี้ไม่ต้องเกรงใจแล้วดู โอเคอ่ะหลิวมาอันนี้ตาหลิวละทายของน้องหลิวบ้างบุ๊คโกะพยายามทายของน้องหลิวให้ถูกนะ
ได้ค่ะ
ยิ้มยิ้มหน่อยไงบุ๊คโกะยิ้ม
โอเคน่ารักดีน่ารักดีหลิวคนของน้องหลิว
ค่ะ
โอ้เรื่อง
เป็นเป็นเป็นคนสนิท
สนิทมาก
เล่ามาเล่ามา
เรื่องไง
คือเป็นเพื่อนกันสมัยปริญญาตรีค่ะ แล้วก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ปีหนึ่งเลยจน
เข้ามาเจอกันนะว่างั้นตอนนั้นเป็นหลิวอาจารยายัง
เป็นแล้วค่ะตอนนั้นออกออกสะใภ้นายกอะค่ะ
โอเคโอเค
แล้วเขาก็จะแบบเขาก็จะแบบมาทักเฮ้ยเธอร้องเพลงใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
คนต่างจังหวัดไหมคนนี้
ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดคือเป็นแฟนคลับเลยเป็นแฟนคลับมาก่อนไหมหรือว่าเขาจำแค่จำหน้าได้
เราไม่ได้แต่เพื่อนเขาอะจำได้เฮ้ยเธออันนี้สะใภ้นายกอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็
เข้ามาทักเรา
แล้วมีเพื่อนเยอะไหม
เพื่อนเยอะในกลุ่มเนี่ยจะมีสิบสี่คนก็มีคนนี้
คนนี้คนนี้เป็นคนแรกเลยป่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็เลิกเราก็เลิกคบกันไปหกปีด้วย
ใคร
ก็คนเนี้ย
คนเนี้ยเลิกคบกันไปเพราะอะไร
ก็ด้วยแบบด้วยในกลุ่มเนี่ยก็จะมีผู้หญิงเยอะแล้วเขาเป็นสาวประเภทสองเขาก็จะ มีแบบงอนเราที่แบบว่าบางคนก็มีแฟนแล้วแล้วก็ไม่ไม่ไม่สนใจเขาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราก็สนใจเขาอยู่
หายไปหกปี
หกปีแล้วค่อยกลับมา
แล้วปัจจุบันอ่ะปัจจุบันทำ
ปัจจุบันก็มาแต่งหน้าให้หลิวค่ะเนี่ยเขาก็แต่งให้
ชื่ออะไร
ชื่อเนเน่ค่ะแต่จริงๆแล้วแต่ชื่อจริงอ่ะชื่อนาย
โอเค
คุณเนเน่ครับ
เนเน่
เนเน่
นี่เมื่อกี้เขาเล่าอย่างนี้เน่พี่นึกว่าแต่งหญิงมาเลยนะ
แต่
ถามจริงเนเน่
แต่ก่อน
เคยเหรอ
แต่พอ
ถามจริง
แล้วไงฮอร์โมนมันหมดหรือไงหนวดเขา โอเคเนเน่ถามจริงไอ้ชื่อชื่อนายอะนายอะเป็นชื่อเป็นคนจังหวัดอะไรบอกได้ไหม
ก็เป็นคนกรุงเทพนี่แหละค่ะ
เนเน่อยู่ในกลุ่มเขาเลยเหรอตอนนั้นผมยาวผมสั้น
ตอนตอน
เรียนอะตอนเจอเขา
ตั้งแต่เรียนก็ค่อยๆไว้ยาวก็เริ่มแต่ง
เคยแต่งหญิงไหม
เคย
แล้วทำไมมันไม่ประสบ
แต่งหญิงคือผมยาวอย่างนี้นะนุ่งกระโปรงอย่างนี้นะ
ใช่ใส่เสื้อในอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่
ใส่เสื้อในด้วย
ทำไมเรา เขาจะใส่ก็
ไม่นึกภาพใส่เสื้อในมีเข่าขนาดนี้
แล้วไม่แล้วทำไมตอนนี้กลับมาเป็นแบบ
ก็พอจบพอจบแล้วด้วยหน้าที่การงานอย่างเงี้ยมันก็แบบเปลี่ยนไปแล้วก็เหมือนเรา เหมือนเราก็รู้สึกว่าแบบว่ามันมันแบบมันเริ่มแบบลกลักลุงลังอย่างเงี้ยก็เลย เปลี่ยนไปด้วย
อ๋อ
แล้วคุณงอนอะไรถึงหายไปหกปี
หกปีไม่ใช่น้อยๆพี่ดู
มันเหมือนคนโกรธกันเลยนะพี่
เออ
กระเทยตีสไง
กระเทยติดกระเทยติด
ทำไม เอาพูดมา
เออก็จริงไม่ใช่เรื่องของเรื่องหรอกก็คือแบบ
อ้าวไม่เล่า ทำไม น้อยใจน้อยใจ
ทำไมดราม่าเหรอ
ไม่ได้น้อยใจ
ทำไมดราม่า
ทะเลาะเรื่องอะไรครับทะเลาะเรื่องอะไรครับ
แหม
ทะเลาะกันเรื่อง
อย่าเลยดีกว่า
ผมว่าทะเลาะกัน
จำไม่ได้สิ
อีตัวปลอม วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยพอพูดเรื่องนี้น้ำตาขึ้นเลย
เออมันเป็นเรื่องอะไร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 
คือก็อย่างอย่างที่รู้ว่าแต่ก่อนคือแบบก็คืออยู่ในกลุ่มกันแล้วเราเหมือนแบบ แต่งหญิงอ่ะก็คือแต่งหญิงก็คือก็นกอ่ะถ้าใส่คือคือนก
คือไม่ได้กินไม่ได้กินเพื่อได้กินหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโมโห
อะไรอ่ะ
พี่กิ๊ก
นี่
โมโหอะไร
เคยเป็นเคยนกเพื่อนเพื่อนในกลุ่มสิบสองคนเป็นกระเทยคนเดียว
เป็นไง
คนเดียวที่ไม่ได้กินเลยคนเดียว
แต่ถามจริงที่พูดได้ใครเป็นคนติดต่อใช่ไหม
เออ
อ๋อเหรอแล้วโมโห
แต่แต่แต่ไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องผู้ชายนะ
อ๋อเหรอ
คือแค่เหมือนแบบพอเขามีแฟนอ่ะแล้วก็
อ๋อเหรออ๋อ
เทเรา
ไม่มีเวลาให้
เออไม่มีเวลาให้อ่ะก็เลยแบบเราก็เลย
มันคิดไปเอง
มันคิดไปเองเหรอถามจริงแล้วแบบพอเพื่อนเฟดไปแล้วคุณปล่อยเวลาเป็นหกปี
โทรไปตลอดแล้วก็ไม่รับสายแล้วก็แบบโทรไปหาแม่ด้วยแม่ก็บอกว่า เออช่างมันเถอะลูกมันเป็นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็ดี
แล้วดีกันยังไงครับผม
เป็นเพราะว่าวันนั้นวันเกิด แล้วก็คือแต่เราอย่างที่บอกเราเราติดตามผลงานเขาทางผ่านทีวีวัน
วันเกิดใคร
เกิดหลิวอ๋อมันเกิดอ๋อมันเกิดอืม
เกิดเราวันเกิดนี่วันเกิดนี่เองใช่ครับ ก็โทรไปแล้วแบบว่า
ครับ
ในใจคิดอยู่ว่าแบบจะโทรไปดีหรือเปล่าเพราะว่าถ้าโทรไปแล้วแบบคือช่วงนั้นนางก็ดังแล้วอะคือถ้าโทรไปแล้วแบบจะแบบมา
ฮะ
เกิดมันไม่คุยด้วย
เห็นว่า
โทรมาทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หรือว่าเห็นเห็นหรือเห็นว่าแบบเห็นหรือเห็นว่าแบบเออดังแล้วโทรหรือจะกลับมาเหรออะไรอย่างเงี้ย
นี่
คิดคิดนะ
นี่
ความคิด
นี่ ความ
อ๋อ
โอ้
มันจะดูเหมือนว่าเราอยากจะไปได้ประโยชน์จาก
ย อ่า
จากคนดัง
คิด
อืม
โอ้
เยอะ
เออคิดคิดไปเอง
คิดเยอะ
คิดคิด
นะ
เห็นเพื่อนดังแล้วจะไปโทรเดี๋ยวไม่ดี
ว่าอ่ะ ใช่ ใช
ใช่
่
อ่า นายนายเป็นคนกรุงเทพเหรอครับ
ขาใช่ค่ะใช่กรุงเทพ
น้องเป็นคนกรุงเทพอืมเมื่อกี้หลิวเขาบอกเป็นคนต่างจังหวัด
อืมเอาแล้ว
ใช่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
เออยังไงวะ
หน้าเหรอทำไมหน้าเหรอทำไม
สรุปเป็นคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัด
หลิวเขาบอกว่าคุณเป็นคนต่างจังหวัดตั้งแต่เดินออกมาแต่คุณออกมาคุณบอกคุณเป็นคนกรุงเท
กรุงเท พ
พ
อ่ะพูด
พี่หอยพี่หอย
พูดพูดพูดบอก
ครับ
มันอาจจะเป็นกลยุทธ์ก็ได้
บอกเลย
เออ
เหรอจะหลิว
พอละมันเป็นลีลา
พอแล้วโอเค
เป็นลีล
มันเป็นลีลา
ไป เตรียมตัวตัดสินใจเตรียมตัวตัดสินใจ
า
รีบรีบเลยรีบรีบเลย
เตรียมตัวตัดสินใจ
คนคนนี้
ดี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 
ใช่เนเน่ที่เป็นเพื่อนหลิวและปัจจุบันเป็นช่างแต่งหน้าของเธอ จริงหรือสับขาหลอก ตอบ
รอดตัวนะ
มันไม่เหมือนเขาเว้ย
สับขาหลอกสับขาหลอกและจริงแสดงว่าข้อนี้น้องหลิวรอดตัวไม่โดนแน่นอนแต่ในนี้สามคนนี้ต้องมีคนโดนตกลงว่าคุณบอกสับขาหลอกนะ
สับขาหลอก
เพราะอะไรฮะ
บุ๊คโกะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาดูจริงมากมากเกินไป
จริงมากเกินไปไหมแล้ว
เขาดู
เอาอีกแล้วเขาพูดเหมือนแกเลย
ไม่แต่ว่า แต่คือความความเป็นแบบอย่างเราอย่างเงี้ยมันจะ
พูดเหมือนแกเลย
เออ
มีความเนียนอยู่แล้วมีความเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
อ่า เออเออ
แล้วปรากฏว่าคนเนี้ย
ฮะ
ไม่น่าจะเป็นเอ่อ makeup artist ให้น้องหลิวไม่น่าใช่เนเน่น่าจะชื่อบุญถึมอะไรอย่างเงี้ยใส่ปะพี่
มันเข้าทางกันมันเข้าทางกัน
เออบุ๊คโกะเป็นคนที่ไหนวะชื่อบุญถึมเนี่ย
เขาบอกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่พี่บอกว่าหลิวบอกเป็นกระเทยต่างจังหวัด
เออ
แล้วเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนกรุงเทพแล้วก็เลย
กรุงเทพ
เขาอาจจะมีความบาง
เราก็รู้สึกว่าแบบ
ข้อนี้เลยใช่ไหมว่าไงเสนาหอย
อย่าง
ผมบอกเลยผมมั่นใจมากๆข้อนี้มั่นใจมากเพราะผมเป็นคนได้ยินเองบอกว่าหลิวบอกว่าเขาเป็นคนต่างจังหวัดไอ้เนี่ยโอ้เป็นคนกรุงเทพตอนที่ผมเนี่ยทักเมื่อกี้ยิ่งแล้วใหญ่นะครับอาการออกนะ
ข้อนี้เหรอ ต่างจังหวัด เออ
แบบปุ๊บว่าเมื่อกี้คุณหลิวพูดว่าเป็นคนต่างจังหวัดคุณเป็นคนบอกกรุงเทพ
โอเค
แต่
แย้งเลยแย้งเลย
เจไม่เชื่อ
แย้งเลยพี่จิมแย้งเลยคุณจริงอยู่คนเดียว
ก็ดูภาพรวมแล้วคือดูสนิทกันมากฮะแล้วก็ ไอจุดที่ตัดสินใจว่าจริงเนี่ยก็คือตอนที่ทะเลาะกันบอกว่าทะเลาะกันหก
หกปี
ใช่คือหน้าก็จะร้องไห้แล้วคือแบบ
อิน
มันมันดูมันจริงอะ
แล้วข้อนี้ข้อนี้คุณไม่คิดว่าเขาอินอิน
มันหนูถึงบอกไงว่าบางทีเนี่ยคนที่เป็นแบบพวกเราอ่ะความการแสดงมันสูงมาก
ไม่แต่ว่าน้ำตาเข้ามาไวมาก
นี่
มันเหมือนสคริปต์
มันไม่ใช่แสดงอะมันมันมันคือความรู้สึกจริงๆจริงๆครับพี่
มันเหมือนสคริปต์เกินไปที่เราจากกันหกปี
แต่แต่เขาไม่ใช่นักแสดงไง เขา
อันเร็วไปเปล่าเจ
ปากไม่น่าจะกระพือขนาดนี้
มันไปโดนจุดจี๊ดเขาไง
ไม่ใช่มันมันมันต้องจริงเนี่ยเล่นไม่ได้จริงๆเขาต้องรู้สึกไม่รู้นะผมกิ๊กนี้เลย
คนเดียวที่จะบอกเราได้ว่าใครจะเป็นคนโดน
ถูก
นะคือน้องหลิวนะถามน้องหลิวคนนี้ครับ น้องหลิว คนนี้คือคุณเนเน่สไตลิสต์ประจำตัวของน้องหลิวจริงหรือสับขาหลอกครับ ตอบว่า
โอ้โห กำลังเข้มข้นกันเลยใช่ไหมล่ะครับว่าแต่น้องคนนี้จะใช่เนเน่ตัวจริงหรือสับขาหลอกช่วงหน้ามาฟังคำตอบกันครับ